Welcome back to the channel 2026 Toyota ได้ส่งรถ SUV ระดับโลกอย่าง Toyota RAV4 รุ่นใหม่ล่าสุด เข้าสู่ตลาดไทยอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมดีไซน์ใหม่ ที่ดูดุดันทันสมัยมากขึ้น สมกับเป็น SUV ที่ขายดีที่สุดของ Toyota ทั่วโลก ตั้งแต่เปิดตัวมารุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาให้มีความหรูหราสปอร์ตและตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่มากกว่าเดิมตั้งแต่เส้นสายภายนอกจนถึงเทคโนโลยีภายในห้องโดยสาร ทันทีที่มองเห็นจากภายนอก RAV4 2026 จะสังเกตได้เลยว่ามีความแตกต่างจากรุ่นเดิมอย่างชัดเจน ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าใหม่ ทรงหกเหลี่ยม ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นและตกแต่งด้วยแถบโครเมียมเข้ม ให้ความรู้สึกพรีเมียมยิ่งขึ้นไฟหน้าแบบเลดดีไซน์บางเฉียบ พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ signature ใหม่ ที่ดูเฉียบคมล้ำสมัยกันชนหน้าออกแบบให้ดูแข็งแรงมากขึ้นมีช่องดักลมที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ด้านข้างตัวรถเพิ่มเส้นสายที่ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น พร้อมล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 19 นิ้วที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความสปอร์ต ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดทรงใหม่ที่เชื่อมต่อด้วยเส้นไฟ แนวนอนเพิ่มความโดดเด่นเมื่อขับในยามค่ำคืน เข้ามาภายในห้องโดยสารบรรยากาศดูหรูหรา มีระดับ และเทคโนโลยีแน่นเต็มพิกัด โตโยต้าเลือกใช้วัสดุคุณภาพสูงทั่วทั้งห้องโดยสารตั้งแต่แผงคอนโซลที่หุ้มด้วยหนังนุ่ม จนถึงเบาะนั่งที่รองรับสรีระได้อย่างยอดเยี่ยมหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ 12.3 นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบเสียงพรีเมียม JBL รอบทิศทางเพิ่มความบันเทิงในการเดินทางทุกเส้นทางมาตรวัดแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบและจอแสดงข้อมูลการขับขี่ Head Up Display ก็ถูกติดตั้งมาให้ในรุ่นท็อปอีก ทั้งยังมีหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาช่วยให้ห้องโดยสารโปร่งสบายขึ้น ในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระ RAV4 2026 ยังคงความอเนกประสงค์ตามสไตล์ SUV ได้อย่างยอดเยี่ยมพนักพิงเบาะหลังสามารถพับได้แบบ 60 40 เพิ่มความยืดหยุ่น ในการใช้งานเหมาะ ทั้งสำหรับครอบครัวและคนที่ชอบเดินทางไกลระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ แยกอุณหภูมิซ้าย ขวารวมถึงช่องชาร์จ USB-C สำหรับผู้โดยสารตอนหลังก็จัดมาให้ครบ หัวใจสำคัญของ RAV4 ใหม่ อยู่ที่ขุมพลังที่ได้รับการปรับปรุง ให้ประหยัด และแรงขึ้นกว่ารุ่นก่อนมีให้เลือกทั้งแบบเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตร Dynamic Force และรุ่นไฮบริดเจเนเรชันใหม่ ที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังรวมสูงสุดกว่า 225 แรงม้า พร้อมเกียร์อัตโนมัติ eCVT ที่ตอบสนองได้อย่างนุ่มนวลและฉับไวมีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อน 2 ล้อหน้าและ 4 ล้อ AWD ที่ปรับแรงบิดตามสภาพถนน ได้อัตโนมัติไม่ว่าจะเป็นทางลื่น หรือทางลาดชันก็ขับขี่ได้มั่นใจ ด้านระบบความปลอดภัย โตโยต้าไม่ลืมใส่ เทคโนโลยี Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุด มาให้ครบชุด ทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศาทำให้การขับขี่ในเมือง หรือจอดรถแคบๆ เป็นเรื่องง่ายขึ้นสำหรับตลาดประเทศไทย คาดว่าราคาจำหน่ายของ Toyota RAV4 2026 จะเริ่มต้นประมาณ 1.5 ล้านบาท ไปจนถึงรุ่นท็อปสุดที่อาจ